อ่ะโอเคครับ ก็สวัสดีทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมอาจารย์ดรยอดแก้ว แก้วมหิงสานะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในโค้งสุดท้ายนะของการติวสอบท้องถิ่นนะครับ เป็นเรื่องของเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ตอนนี้เนี่ยอาจารย์ลงเอ่อภาคขอไข่นะครับนะไว้ให้แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับ ก็กดติดตามไปด้วยแล้ว มันจะขึ้นนะให้ท่านดาวน์โหลดนะครับ ใครอยากได้แนวข้อสอบภาคขอไข่นะตำแหน่งอะไรก็พิมพ์มาบอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนะครับธุรการ นักวิเคราะห์นโยบายและแผนนักทรัพย์ มีนักวิชาการศึกษานะครับ มีครูผู้ช่วยปฐมวัยครูดูแลเด็กนะครับพิมพ์บอกอาจารย์ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดาวน์โหลดนะครับผมโอเคเพราะวันนี้ขออนุญาตเริ่มเลยนะครับสำหรับ SDG นะครับ เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนนะครับ ก็เป็นหนึ่งในเรื่องของ ความรู้รอบตัวนะครับเหตุการณ์ปัจจุบันที่มหาวิทยาลัยบูรพาเนี่ยนะก็เคยออกข้อสอบมาแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ เอ่อขออนุญาตนะจัดนิดนึงนะครับ โอเค อ่ะก็เป็นเรื่องอ่าที่หลายๆคนนะครับอ่าเคยอ่านมาแล้วนะเคยอ่าเห็นเขาสรุปกันมาแล้วเนาะเคยเคยฟังมาแล้ว แต่ว่ายังไม่เคยเห็นข้อสอบนะครับ ก็มาดูกันได้เลยฮะว่าข้อสอบลักษณะจะเป็นอย่างไรนะครับ ข้อที่หนึ่งฮะถามว่านะครับเป้าหมายฮะขีดคำนี้นะ เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะฮะ Sustainable Development Goal Goal แปลว่าเป้าถูกไหม SDGs นะฮะ S ตัวเล็กเนี่ยมันย่อมาจากว่ามีหลาย ๆ ตัว นะครับ มีทั้งหมดกี่เป้านะฮะ อันนี้สำคัญมากฮะ คำตอบที่ถูกต้องนะครับข้อแรกเนี่ยนะเขาบอกว่ากอไก่มี สิบเจ็ด เป้า นะครับ ขอไข่มีเท่าไหร่ฮะสิบแปด เป้า คอควายเท่าไหร่ฮะสิบเก้า แล้วก็งองูฮะยี่สิบ เป้านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีกี่เป้าหมายนะครับคำตอบคือข้อกอไก่ฮะ ดอกจันเอาไว้เลยครับเนี่ยออกข้อสอบฮะ ทั้งหมดมีอยู่ สิบเจ็ด เป้าหมายนะครับ ต่อมาครับเป้าหมายที่ใช้ในการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยนะฮะ ระยะเวลากี่ปีครับ เออหลายคนจำได้แค่ว่า สิบเจ็ด เป้า แต่ไม่รู้ว่ามันกี่ปีใช่ไหมฮะ อ่าลองดูนะครับ กี่ปีเอ่ย ชัดแล้วเนาะเป้าหมายฮะ ในการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ หลายคนบอกเอออาจารย์มันหมายถึงอะไรนะครับ เดี๋ยวเราค่อยดูความหมายต่อไป แต่เอาประเด็นหลักก่อนนะครับ ทั้งหมดนะฮะมีกอไก่คือ สิบห้า ปี ขอไข่คือ สิบ ปี ขอควาย สิบห้า งองู ยี่สิบ คำตอบที่ถูกต้องฮะเฉลยคือข้อคอควายครับผม ทั้งหมดมีอยู่ สิบห้า ปีนะครับ ระยะเวลาที่นะให้แต่ละประเทศเนี่ยไปจัดทำนะครับ ให้ครบทั้ง สิบเจ็ด เป้านะครับ ต่อมาครับอ่าเรามาย้อนดูนะฮะว่าเอ๊ะแนวคิดตัวนี้นะฮะการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยเริ่มมาจากองค์กรใดเอ๊ะมันเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวไหมนะครับ กอไก่คือ Greenpeace นะฮะขอไข่คือองค์การอนามัยโลก คอควายคือองค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น นะครับงองูฮะองค์การสิ่งแวดล้อมโลก แนวคิดนี้นะครับมาจากตรงไหนนะฮะมาจากองค์กรใดนะครับคำตอบคือข้อคอควายองค์การสหประชาชาตินะครับ ต่อมาครับข้อที่สิบสี่ฮะการประชุมของสหประชาชาตินะครับว่าด้วยสิ่งแวดล้อมฮะอันนี้ข้อมูลเชิงลึกนะครับจัดขึ้นที่กรุงสต็อกโฮล์มเนี่ยนะประเทศสวีเดนเนี่ยจัดขึ้นเมื่อพศใดนะครับอันนี้คือกำลังจะบอกว่า ที่มาที่ไปของเอ่อไอ้ SDG นะฮะมาจากไหนนะครับ กอไก่นะปีหนึ่งห้าครับขอไข่ปีหนึ่งหกคอควายปีหนึ่งเจ็ดงองูปีหนึ่งแปด หลายท่านยังไม่เกิดเลยนะฮะสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ กอไก่นะคำตอบที่ถูกต้องตอบข้อกอไก่นะครับผม เริ่มนะฮะจากการประชุมนะฮะที่สต็อกโฮล์มนะฮะประเทศสวีเดนนะครับปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับ อ่าทีนี้ต่อมาต่อมา ข้อที่ห้าครับข้อที่ห้า โอเคเห็นอยู่เนาะ แนวเอ่อข้อใดฮะเป็นแนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ แนวคิดก่อนเอาแนวคิดก่อน กอไก่ครับเป็นการพัฒนามุ่งเน้นเศรษฐกิจเพียงอย่างเดียวขีดเศรษฐกิจอย่างเดียว ขอไข่ฮะมุ่งเน้นด้านเศรษฐกิจและคำนึงถึงผลกระทบด้านสังคมด้วยขีดคำนึงถึงผลกระทบทางสังคม คอควายฮะเป็นการพัฒนานวัตกรรมทางเศรษฐกิจแบบผสมผสานโดยคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมขีดนวัตกรรมทางเศรษฐกิจคำนึงถึงสิ่งแวดล้อม งองูครับการพัฒนารูปแบบใหม่ฮะที่ลดผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสิ่งแวดล้อมอันเป็นผลมาจากการพัฒนา อันเกิดจากการพัฒนา คำตอบคือข้ององูครับดอกจันไว้ฮะเนี่ยคือแนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืน นะครับคือเป็นการพัฒนารูปแบบใหม่ที่คำนึงผลกระทบที่เกิดขึ้นด้วย จากสิ่งที่เราพัฒนา ยกตัวอย่างเช่นนะครับสมัยก่อนนะเรามีต้นไม้ใช่ไหมฮะต้นไม้หนึ่งต้น นะครับเราก็นะใช้ขวานตัดต้นไม้เชือบนะต้นไม้ก็ล้มใช่ไหมฮะสิ่งแวดล้อมก็โดนทำลาย นะครับวันดีคืนดีฮะเรามีอะไรฮะ ต้นไม้ใช่ไหมฮะหลายๆต้นนะครับ แล้วเรามีอะไรฮะเครื่องจักรใช่ไหมฮะมีรถตัดต้นไม้ตัดทีเดียวเลยครับสามต้น เนี่ยนะเราพัฒนาเทคโนโลยีตัดต้นไม้ได้มากขึ้นสิ่งแวดล้อมก็ถูกทำลายมากขึ้นเพราะเนี่ยต้องมีการอะไรฮะคำนึงถึงหรือว่าลดผลกระทบที่เกิดขึ้นด้วยนะจากเทคโนโลยีที่มันพัฒนานะครับ ข้อที่ห้าครับการผู้ใดฮะหรือข้อใดเสนอแนวคิด ในการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับกอไก่ฮะคณะกรรมการบัน แลนนะครับขอไข่ฮะคณะกรรมการสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ คอควายนะคณะมนตรีฮะกองทุนสิ่งแวดล้อมโลกหรืององูครับคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ อ่าหลายๆคนอาจจะงงๆเนาะคำตอบคือข้อกอไก่ฮะดอกจันชื่อเขาไว้นะครับเอ่อคณะกรรมาธิการเนี่ยนะฮะบันแลนเนี่ยนะฮะเอ่อเป็นเอ่อต้นเรื่องเลยนะครับที่เสนอแนวคิดตัวนี้นะครับ ทีนี้ต่อมาครับจากรายงานข้อที่เจ็ดนะฮะจากรายงานของคณะกรรมการกรรมาธิการชุดนี้นะครับเสนอในที่ประชุมสหประชาชาติเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ ก็คืออีกสิบห้าปีต่อมานะครับจากที่มีการคุยเอาไว้เนี่ย นะครับแล้วก็รู้จักอย่างกว้างขวางเนี่ยใน ชื่ออะไรนะครับกอไก่โลกของเราขอไข่อนาคตของเราคอควายธรรมชาติของเราหรืององูฮะสิ่งแวดล้อมของเรา อ่าคำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อขอไข่ครับอนาคตของเรานะครับเขามองตั้งแต่ปีสามสิบนะครับว่าอนาคตต่อมาเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะครับปีสามสิบนะแม้ผ่านมาตรงนี้ก็สามสิบปีแล้วสามสิบกว่าปีเนาะสามสิบสี่ปีนะครับสามสิบห้าปีเนาะ โอเคนะครับ ต่อมาครับข้อที่แปดฮะ ข้อใดเป็นที่มาของแผนแม่บทโลกครับขีดคำว่าแผนแม่บทโลกที่ใช้เป็นกรอบในการพัฒนาประเทศสู่ความยั่งยืนครับ กอไก่ฮะเป็นการประชุมสิ่งแวดล้อมโลกขอไข่เป็นการประชุมอของสหประชาชาตินะครับเรื่องสิ่งแวดล้อมของมนุษย์ คอควายเป็นการประชุมของโลกนะครับว่าด้วยสิ่งแวดล้อมนานาชาติ หรืององูฮะเป็นการประชุมนะสุดยอดโลกว่าด้วยสิ่งแวดล้อมและการพัฒนา นะแผนแม่บทที่นำมาใช้ในการประเทศในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน นะคำตอบคือข้ององูฮะขีดคำว่าพัฒนานะครับเป็นการประชุมสุดยอดโลกว่าด้วยสิ่งแวดล้อมและบวกกับคำว่าการพัฒนานะครับ ต่อมาครับข้อที่เก้าฮะการประชุมสุดยอดโลกนะครับว่าด้วยสิ่งแวดล้อมและการพัฒนานะครับ ยู เอ็น Conference Environment Develop เนี่ยนะฮะจัดขึ้นเมื่อใด กอไก่ปีสามสิบห้าขอไข่ปีสามสิบหกคอควายปีสามสิบเจ็ดหรืององูปีสามสิบแปด เมื่อสักครู่มันเริ่มจากปีอะไรหนึ่งห้าใช่ไหมฮะแล้วก็มาสามสิบกรรมาธิการเขาเสนอใช่ไหมฮะเพราะฉะนั้นคุณดูไทม์ไลน์นะตอนนี้มันจะหลังปีสามสิบหมดเลย คำตอบคือข้อกอไก่ฮะก็คือเป็นการประชุมตอนปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับ แล้วก็ต่อมาครับการประชุมสุดยอดนะครับโลกว่าด้วยสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาเนี่ยจัดขึ้นที่ประเทศใด กอไก่บราซิลขอไข่สวิตเซอร์แลนด์คอควายเนเธอร์แลนด์หรืององูครับ เอ่อเอาโทษทีขอไข่สวีเดนคอควายเนเธอร์แลนด์งองูสวิตเซอร์แลนด์ อ่าคำตอบคืออะไรฮะกอไก่ฮะจัดที่บราซิลนะครับดอกจันเอาไว้ฮะ อ่าตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะข้อที่สิบเอ็ดนะฮะข้อต่อมาครับในการประชุมสุดยอดโลกนะฮะว่าด้วยสิ่งแวดล้อมและการพัฒนาเนี่ยนะมีจำนวนนะฮะสมาชิกเข้าร่วมเนี่ยกี่ประเทศ กอไก่คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดประเทศ ขอไข่ คือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดประเทศไอ้ซ้ำเนาะไม่เป็นไรนะฮะคอควายหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้างองูหนึ่งร้อยแปดสิบ กี่ประเทศเอ่ยอ่ะคำตอบที่ถูกต้องฮะมีคำตอบที่ถูกฮะตอบข้อกอไก่ครับจำไว้ฮะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดประเทศนะครับ ต่อมาครับประเทศไทยฮะอ่าได้เข้าร่วมลงนามฮะแผนแม่บทเรื่องเอ่อเกี่ยวกับเนี่ยฮะ อ่าแผนแม่บทโลกที่ใช้เป็นกรอบในการพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืนเนี่ยพศใด โอเคปีสามห้าปีสี่ศูนย์ นะครับปีสี่ห้าหรือว่าปีห้าศูนย์ อ่าโอเคฮะคำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อ กอไก่ฮะก็คือในการประชุมที่บราซิลเนี่ยแหละฮะปีสองพันห้าร้อยสามสิบห้าไทยก็เข้าร่วมแล้วนะครับผมแล้วก็ไปลงนามร่วมกับนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดประเทศนะครับ อ่าเพราะเนี่ยคุณจะเห็นที่มาที่ไปเลยว่าเอ่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยมันเริ่มมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบห้านะครับเนาะคอนเซปต์หลักก็คือว่าในเมื่อโลกพัฒนาเทคโนโลยีพัฒนาเนี่ยนะครับสิ่งแวดล้อมต่างๆก็โดนทำลายก็ต้องมีการนะครับอนุรักษ์เอาไว้ให้ลูกให้หลานนะครับ สิบสามฮะการพัฒนาที่ตอบสนองความต้องการของคนรุ่นปัจจุบันฮะ โดยไม่ลดทอนความสามารถของคนรุ่นอ่าก่อนหน้านี้เนี่ย นะครับจะตอบสนองกับความต้องการของพวกเขาเนี่ยนะฮะ หมายถึงข้อใดฮะ เออการพัฒนาที่ตอบสนองความต้องการของคนรุ่นปัจจุบันนะครับโดยไม่ลดทอนความสามารถของคนรุ่นต่อมาเนี่ยนะครับ อืมคือเราเนี่ยเป็นคนรุ่นปัจจุบันใช่ไหม อ่าแล้วก็มีอะไรฮะเด็กน้อยใช่ไหมฮะ นะฮะเด็กน้อยอุแวอุแวนะครับ อ่าพ่ออุ้มเด็กเนี่ยนะฮะคนรุ่นปัจจุบันกับคนรุ่นต่อมาเนี่ย ทำยังไงกันดีฮะ เออก็ไก่การพัฒนาที่ยั่งยืนขอไข่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน คอควายการพัฒนาสิ่งแวดล้อมที่ยั่งยืนงองูว่าสิ่งแวดล้อมรูปแบบใหม่ที่ยั่งยืน แต่คนบอกเจอยั่งยืนหมดเลยตากาอะไรดีคะอาจารย์อ้าวดูอย่างนี้ฮะคำตอบคือกอไก่ฮะการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ นะมันคือเหมือนบนโจทย์ฮะการพัฒนาที่ตอบสนองคนปัจจุบันแล้วก็คำนึงถึงคนรุ่นต่อไปด้วย นะครับ ถ้าเป้าถ้ามีคำว่าเป้าเมื่อไหร่มันจะพูดถึงสิบเจ็ดเป้านะครับแต่ถ้าความหมายก็ไปอ่า sustainable นะต่อมาครับข้อนี้ฮะสิบสี่ฮะ แนวคิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยนะครับนำมาใช้ในแผนพัฒน์เหมือนกันนะฮะ แผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับใดฮะ หลายท่านทราบดีว่าเศรษฐกิจพอเพียงก็นำมาใช้ในแผนพัฒน์ใช่ไหมแต่ก็น่าเสริมความรู้ให้ว่าไอ้เรื่อง SDG เนี่ยก็ใช้ในแผนพัฒน์และปัจจุบันเนี่ยก็อยู่ในยุทธศาสตร์ชาตินะครับแล้วก็ลงเป็นทุกกระทรวงทบวงกรม นะครับเพราะฉะนั้นข้อที่สิบสี่ตอบข้อขอไข่ครับ อะคองูฮะ แปดฮะฉบับที่แปดฮะปีสี่สิบถึงปีสี่สี่ ก่อนหน้าเศรษฐกิจพอเพียงจะเข้ามาในแผนพัฒน์อีกเพราะเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับเข้ามาในแผนพัฒน์เนี่ยตอนฉบับที่เก้าฮะ โอเคไหมเวลาเราจำจำนี้ให้ SDG เนี่ยฉบับแปดนะครับเศรษฐกิจพอเพียงฉบับเก้าปัจจุบันฉบับที่สิบสองนะครับ นะ ฉบับต่อไปฉบับที่สิบสามนะครับ ต่อมาฮะหลักการสำคัญนะฮะของการพัฒนาอย่างยั่งยืนนะคือการ สร้างความสมดุลระหว่างมิตินะครับยกเว้นข้อใด ค่อยๆดูไปฮะเขาบอกว่ากอไก่ฮะใช้ทรัพยากรธรรมชาติในปริมาณที่ระบบนิเวศเนี่ยฟื้นตัวแล้วก็คืนสู่สภาพเดิมได้ นะขอไข่ฮะการพัฒนาโครงสร้างทางสังคมฮะ โครงสร้างสังคมให้เกิดความตระหนักนะถึงนะครับความสำคัญต่อการรักษาสิ่งแวดล้อม คอควายนะครับพัฒนาคนให้มีความรู้ทักษะสมรรถนะมี ผลิตภาพที่สูงขึ้น นะครับส่งผลส่งเสริมให้เกิดสังคมที่มีคุณภาพและเป็นสังคมของการเรียนรู้ นะครับ learning นะ organize นะครับเป็นเอ่อ social learning นะครับ งองูฮะพัฒนาเศรษฐกิจนะครับให้เจริญเติบโตนะครับอย่างมีคุณภาพกระจายรายได้นะครับเอื้อประโยชน์ต่อคนส่วนรวมนะหรือว่าคนส่วนใหญ่ในสังคมโดยเฉพาะคนที่มีรายได้ต่ำ ข้อใดเนี่ยไม่ใช่หลักการสำคัญของการพัฒนาอย่างยั่งยืน คำตอบคือข้อกอไก่นะครับนะไอ้ตัวนี้ข้อขอไข่ นะครับอันนี้ก็ไม่ไม่เกี่ยวนะครับเนาะโอเค ต่อมาครับต่อมา ข้อที่สิบ เจ็ดนะครับ ข้อใดไม่ใช่เป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืนด้านสังคม คือในการ กำหนดเป้าหมายเนี่ยมีทั้งหมดอยู่สิบเจ็ดเป้านะครับเขาอาจจะแบ่งเป็นหลายๆด้านนะครับ กอไก่ฮะขจัดความหิวโหยครับ ขอไข่ฮะการศึกษาที่เท่าเทียม คอควายพลังงานสะอาดทุกคนเข้าถึงได้หรืององูครับเมืองถิ่นฐานมนุษย์อย่างยั่งยืน คือการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยไม่ได้คำนึงเขาเรียกว่าไม่ได้เฉพาะสิ่งแวดล้อมอย่างเดียวยังมีการคำนึงถึงด้านอื่นด้วยนะครับ โอเคนะฮะคำตอบที่ถูกต้องนะครับตอบข้อ คอควายนะครับนะพลังงานสะอาดทุกคนเข้าถึงได้อันนี้ไม่ใช่ด้านสังคมนะครับ ต่อมาครับสิบสี่ฮะข้อใดเอาข้อที่ข้อสิบแปดฮะ ข้อใดไม่ใช่เป้าหมายครับด้านเศรษฐกิจ กอไก่ฮะน้ำและสุขาภิบาลขอไข่เมืองถิ่นฐานมนุษย์อย่างยั่งยืนคอควายอุตสาหกรรมหรืององูการจ้างงานที่มีคุณค่าแล้วก็มีการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ แน่นอนที่สุดนะฮะด้านเศรษฐกิจเนาะคำตอบคือข้อกอไก่นะน้ำกับสุขาภิบาลไม่น่าจะใช่ด้านเศรษฐกิจนะครับต่อมาครับสิบเก้าฮะข้อใดไม่ใช่เป้าหมายด้านสิ่งแวดล้อมฮะ อ่ะเราก็ต้องแยกออกนะครับกอไก่ฮะความร่วมมือเพื่อพัฒนาที่ยั่งยืนนะขอไข่ฮะเอ่อการบริโภคนะครับอย่างยั่งยืนคอควายระบบนิเวศทางบกหรืององูฮะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ โอเคครับคำตอบที่ถูกต้องฮะตอบเลยเอ่ย อ่ะตอบข้อกอไก่ฮะอันนี้เขาจะแยกออกมาอีกด้านหนึ่งเลยครับเรื่องของความร่วมมือนะครับ ต่อมาครับข้อที่ยี่สิบห้าอ้าวมาดูเรื่องของ เอ่อประเทศดีกว่านะครับว่าประเทศใดฮะในปีสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยที่ครองอันดับหนึ่งครับในดัชนี SDG คือมันจะมีทั้งหมดอยู่เท่าไหร่ฮะสิบเจ็ดเป้านะครับเอ่อเขาก็มีการจัดอันดับฮะว่าประเทศไหนเนี่ยทำ หรือว่าพัฒนาประเทศเนี่ยนะครับให้บรรลุตามสิบเจ็ดเป้านี้นะกอไก่ฮะสวีเดนฮะอันดับหนึ่งหรือเปล่า ขอไข่ฮะเดนมาร์กครับคอควายฮะฟินแลนด์หรืององูสวิตเซอร์แลนด์ สังเกตนะฮะจะเป็นประเทศที่แบบน้องพัฒนาแล้วทั้งนั้นเลยนะครับคำตอบคือข้อคอควายฮะประเทศฟินแลนด์นะครับขึ้นอันดับหนึ่งของ SDG นะครับ เนี่ยประเด็นอย่างเงี้ยควรจะออกข้อสอบนะครับเพราะว่าข้อสอบมักจะถามเรื่องของการจัดอันดับนะฮะความรู้รอบตัวนะครับ ต่อมาครับเรามาดูข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะฮะประเทศไทยบ้างดีกว่าว่าไทยฮะอยู่อันดับไหนครับของ SDG ฮะ โอเคอันนี้เอาไปออกไปก่อนนะครับกอไก่สี่สิบสามขอไข่สี่สิบสี่คอควายสี่สิบห้าหรืององูสี่สิบหก ประเทศไทยฮะประเทศไทย โอเคคำตอบที่ถูกต้องฮะประเทศไทยตอบข้อกอไก่ครับไทยอยู่อันดับที่สี่สิบสามนะครับก็ยังดีกว่าหลายๆประเทศเนาะ ต่อมาครับเอ่อเป้าหมายใดฮะที่ประเทศไทยเนี่ยบรรลุแล้วฮะ บรรลุธรรมเลยฮะกอไก่ฮะยุติความยากจน ขอไข่ฮะการศึกษาเท่าเทียมและทั่วถึงคอควายฮะการสร้างพลังแห่งอ่าการเป็นหุ้นส่วนนะครับงองูฮะการบรรลุความเท่าเทียมทางเพศนะครับบทบาทสตรีเด็กแล้วก็ผู้หญิง โอเคนะฮะที่ไทยบรรลุแล้วคือข้อกอไก่ฮะยุติความยากจน นะครับ แต่คนถามเอ๊ะมันมันมันยังมีคนจนอยู่เยอะนะในประเทศเนี่ยนะแล้วมันบรรลุยังไงอ่ะมาดูอย่างนี้ฮะข้อที่ยี่สิบสามฮะเส้นความยากจนที่เขาเอามาใช้เป็นเกณฑ์เนี่ยนะตามเกณฑ์ของ World Bank หรือธนาคารโลกเนี่ยนะครับ กี่บาทฮะ ถ้าเกิดเลยเงินเดือนตรงนี้ไปเนี่ยนะครับรายได้ต่อเดือนตรงนี้ไปเนี่ยก็ถือว่าไม่จนละแต่มันก็ไม่รวยใช่ไหมฮะ อืมกอไก่บอก สามพัน บาทขอไข่บอก สี่พัน บาทคอควาย ห้าพัน แล้วก็งอหกพัน บาท โอเคฮะคำตอบที่ถูกต้องตอบข้อกอไก่ฮะใช้เกณฑ์ สามพัน บาทนะครับ หมายความว่าใครก็ตามที่แบบเงินเกิน สามพัน เนี้ยนะฮะเกณฑ์เวลาเอาตัวเนี้ยมาวัดเนี่ยจะถือว่าไม่ใช่ยากจน นะครับเนาะแต่จริงๆก็ก็จนเนาะถ้าแบบเงินยังไม่เยอะเท่าไหร่ นะครับเนาะก็เอ่อข้อต่อมาครับข้อที่ยี่สิบสี่ฮะปีสองพันสิบเก้าเนี่ยนะฮะประเทศไทยเนี่ยอยู่ ความยากจนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก็มี หกเปอร์เซ็นต์ นะ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประชากรไทยฮะอยู่ที่เท่าไหร่ฮะ โอเคคำตอบคือข้อกอไก่ฮะคนที่มีรายได้ต่ำกว่า สามพัน เนี่ยมีอยู่ด้วยกัน หกจุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ จากประชากรทั้งหมดนะครับ ต่อมาครับข้อที่ยี่สิบห้าครับเอ่อ ข้อใดฮะไม่ใช่เป้าหมายครับที่แย่ลงครับเมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ นะครับ เออคือเมื่อเมื่อเทียบกับปีที่แล้วฮะ ของไทยนะ ขจัดความหิวโหยครับใช้เอ่อประโยชน์จากมหาสมุทรนะครับเอ่อระบบนิเวศทางบกแล้วก็การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ โอเคฮะคำตอบคือข้ององูฮะการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ ต่อมาครับข้อที่ยี่สิบหกฮะข้อใดคือเป้าหมายนะฮะที่ท้าทายสูง ที่สุดนะครับเพิ่มขึ้นจากปี สองพันยี่สิบ ก็มีการลดความเหลื่อมล้ำนะครับเสริมสร้างส่งเสริมสังคม สงบสุขยุติธรรมนะครับรองรับการมีพลังงานที่ทุกคนเข้าถึงได้แล้วก็รองเอ่อ เขาเรียกว่าเป็น รองรับแผนการบริโภคและการผลิตที่ยั่งยืน นะครับ คำตอบคือข้อกอไก่ฮะอันนี้ก็เป็นเป้าหมายที่มีความท้าทายเพิ่มสูงขึ้นนะครับนะในการทำให้ความเหลื่อมล้ำเนี่ยมันหายไปนะครับต่อมาครับยี่สิบเจ็ดฮะข้อใดไม่ใช่เป้าหมายนะครับที่ประเทศอาเซียนเนี่ยถูกจัดให้อยู่ในสถานะท้าทายมาก ก็มีกอไก่ยุติความหิวโหยขอไข่ขจัดความยากจนคอควายน้ำสะอาดและสุขภาพพิบาลแล้วก็งูสุขภาพความเป็นอยู่ที่ดี นะครับที่เอาอาเซียนมาตรงนี้นะครับเพราะมันเป็นเรื่องใกล้ตัว นะครับคำตอบคือข้อขอไข่ฮะเป็นการขจัดความยากจนนะครับ โอเคนะฮะ อ่ะแล้วก็ข้อต่อมาครับข้อที่ยี่สิบแปดนะฮะเป้าหมายฮะยุติความหิวโหยตัวนี้ฮะ ประเทศในอาเซียนเนี่ยถูกจัดให้มีความท้าทายจำนวนกี่ประเทศ กอไก่ห้าขอไข่หกคอควายเจ็ดแล้วก็งอแปดประเทศ กี่ประเทศครับ ประเทศอาเซียนมีทั้งหมดสิบประเทศสมาชิกใช่ไหม นะประเทศที่ยังมีเรื่องของความหิวโหยในกี่ประเทศ คำตอบก็คือข้อ ขอไข่ฮะมีทั้งหมดอยู่หกประเทศ นะครับที่เอามาตรงนี้เนาะคือหนึ่งในนั้นก็มีมีไทยด้วย นะครับไทยเวียดนามอินโดต่างๆเหล่านี้นะครับ เออต่อมาครับข้อที่ยี่สิบเก้านะฮะอ่ะปัญหาความเหลื่อมล้ำฮะ เอาโทษทีเป้าหมายได้ลดความเหลื่อมล้ำฮะ อ่าจำนวนกี่ประเทศอาเซียนฮะ ที่อยู่ในสถานะท้าทายมาก ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ คำตอบที่ถูกต้องฮะตอบข้อกอไก่ครับห้าประเทศนะครับแล้วก็ดอกจันไว้ว่ามีไทยอยู่ในนั้นด้วยนะครับเป้าหมายตัวนี้เรื่องความเหลื่อมล้ำ นะครับ โอเคแล้วก็เดินทางมาถึงข้อสุดท้ายฮะเป้าหมายนะครับด้านการใช้ประโยชน์จากมหาสมุทรฮะทะเลครับ นะอยู่กี่ประเทศฮะอาเซียน นะห้าประเทศหกประเทศเจ็ดประเทศแปดประเทศ โอเคครับคำตอบที่ถูกต้องฮะทั้งหมดเนี่ยมีแปดประเทศนะครับแล้วก็มีประเทศไทยในด้านนี้ด้วยนะครับ โอเคนะฮะเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตสรุปไว้เท่านี้นะครับสำหรับ SDG นะฮะก็มีเป้าหมายทั้งหมดอยู่ สิบเจ็ด เป้าหมายใช่ไหมฮะแล้วก็มี ในเรื่องของแนวคิดนะครับว่าจะพัฒนาอย่างไรนะครับที่คำนึงถึงผลกระทบที่ตามมานะครับแล้วก็ไทยเนี่ยก็ถูกจัดอันดับนะครับนะอยู่ในนะแรงกิ้งที่แบบไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักนะครับแล้วก็นะยังมีเป้าหมายที่จะต้องนำพัฒนาเพิ่มเติมอีกต่อไปนะครับ โอเคก็ขอขอบพระคุณทุกท่านมากนะฮะที่นะครับนะรับชมรับฟังมาถึงตรงนี้นะครับแล้วยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับในการสอบบรรจุนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการสอบนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับไปดาวน์โหลดนะไฟล์ภาคขอไข่นะครับเป็นดาวน์โหลดเอกสารนะฮะแนวข้อสอบได้นะครับแล้ว นะพบกันเนาะในครั้งต่อๆไปนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนฮะขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในการสอบได้รับราชการกันครับสวัสดีครับ